ค่ะเจริญธรรมทุกดีทุกท่านนะคะก็อย่างที่พวกเราทราบข่าวข่าวของหลวงปู่นะคะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่ป่วยกันแล้วก็มีการชี้แจงเล่าถึงเรื่องราวการเจ็บป่วยของหลวงปู่เรื่อยมานะคะจนเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะทีมปัจฉาก็ได้เชิญศิษย์เก่าแล้วก็ทุกคนนะคะมาร่วมรับฟังข่าวข่าวของการเจ็บป่วยของหลวงปู่แล้วก็หลังจากนั้นศิษย์เก่าก็หลายๆคนก็ส่งต่อความห่วงใยในรูปแบบต่างๆแม้กระทั่งการมาเยี่ยมการถามข่าวหรือว่าทำความดีให้หลวงปู่ได้ดูได้เห็นนะคะทีนี้ก็หลายคนก็อยากจะมาเยี่ยมแต่ว่าในกระบวนการรักษาเราก็ต้องระวังในการดูแล เรื่องของเชื้อโรคต่างๆนะคะเราก็เลยมีทำสมุดเยี่ยมขึ้นมาก็มีศิษย์เก่าพวกเรานะคะทำสมุดเยี่ยมหลวงปู่ขึ้นมาทางบ้านลาดก็เลยคิดว่าเราจะทำจุดนะคะโดยเอาหุ่นขี้ผึ้งของพ่อครูเนี่ยค่ะไปตั้งแล้วก็มีสมุดเซ็นให้ทุกคนเซ็นเยี่ยมเขียนความในใจที่เราอยากจะให้หลวงปู่อ่านนะคะทีมที่ดูแลก็จะเอาไปอ่านให้พ่อครูฟังดังนั้นนะคะใครที่อยากจะมาเยี่ยมอยากจะมาเขียนความในใจความห่วงใยอะไรเดี๋ยวเราทางบ้านลาดก็จะจัดจุดให้พวกเราเซ็นเยี่ยมเซ็นความห่วงใยให้ในการแสดงความห่วงใยของหลวงปู่นะคะก็มีหลายช่องทางพวกเราอาจจะไม่ต้องเดินทางมาก็ได้ค่ะเราอาจจะมีกิจกรรมทำในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปส่งต่อมาให้ทางคณะปัจฉาส่งไปให้เปิดให้พ่อครูดูหรือใครที่สะดวกจะมาทางบ้านลาดหรือมาร่วมงานปลุกเสกก็ได้นะคะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพงานปลุกเสกมาเป็นจิตอาสามาสานต่องานของหลวงปู่ค่ะขอบคุณค่ะ